เจ็ดวันที่ผ่านมา อารมณ์เชื่อว่าพี่น้องเราที่ตามข่าวสาร สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยโฟกัสอยู่ที่เชียงใหม่กันอย่างเดียวเลย แล้วสุดท้ายมันก็เป็นไปตามคาดอย่างที่บอกแล้วครับว่าพฤติกรรมยิ่งคุณแสดงนั่นหมายความว่าคุณโกหกสังคมใช่ไหมครับพี่น้อง สำหรับคุณทักษิณชินวัตรหรือนักโทษชายทักษิณชินวัตร โดยแท้ เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งเฉยภายใต้ที่ตัวเองอยากได้อยากมีอยากเป็นครับพี่น้องครับ สุดท้ายเนี่ยไอ้ความโกหกสุดท้ายเนี่ยที่ดูตัวเองหวังว่าจะให้คนสงสารและเข้าใจว่าป่วยแม้กระทั่งพยาบาลพี่น้องเห็นพยาบาลสาวๆสวยๆอยู่คนไหมฮะเดินใกล้คนไข้ไหม คนที่เดินใกล้แล้วก็ใกล้ตัวคนไข้มากที่สุดไม่ใช่พยาบาล มันเป็นริ้วล้อที่คอยประคับประคองและคอยเลียนายอยู่ใช่ไหมครับพี่น้อง คนที่หวังว่าจะได้ดิบได้ดีหลังจากที่ทักษิณชินวัตรกลับมาประเทศไทยและแน่นอนครับจะทำยังไงก็ได้ให้ฉันได้ดิบได้ดีได้มีอำนาจวาสนาในประเทศนี้ ประเทศไทยมันไปต่อไม่ได้ผมถึงบอกกับพี่น้องว่า ทักษิณชินวัตร กลับมาครั้งนี้เนี่ย มันกลับมาเพื่อให้คนไทย ต้องลงมือปฏิรูปประเทศไทยครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องต้องลงมือทำ ประเทศนี้เนี่ยมันป่วยสาหัสสากันขนาดไหนปล่อยต่อไปไม่ได้ เมื่อสองวันที่แล้ว ต้องโยก นายพลตำรวจสองคนไปอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล ทำเพื่ออะไรพี่น้องครับ ถ้าผิดจริงๆเนี่ยนายกไม่ต้องย้าย ถ้าจะเอาคะแนนเนี่ยมันต้องไล่ออกใช่ไหมครับพี่น้องปลดไปเลย มันเป็นอะไรที่ประเทศนี้ปล่อยไปไม่ได้กระบวนการยุติธรรมต้นน้ำก็เห็นเห็น อธิบดีกรมตำรวจ รองผู้บัญชาการรองอธิบดีและในสำนักงานตำรวจเนี่ยผมบอกตามตรงว่า สงสารคนที่ยืนตากแดดที่มันดอคอยดู ดูแลประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยตำรวจตัวเล็กตัวน้อยเผชิญหน้ากับประชาชนสบตาไม่กล้ามองตาประชาชน มันสิ้นสภาพของการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์โดยพฤตินัยอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่น้อง นี่คือกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำที่เราเรียกร้องมาหลายสิบปี แม้แต่ล่าสุดที่เราต่อสู้กันมาก็คือปฏิรูปตำรวจแล้วเป็นไง ถ้าทำตั้งแต่สิบปีที่แล้ว เข้ามามีอำนาจป่านี้ประเทศไทยไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับพี่น้อง ผมก็ต้องส่งเสียงไปถึงผู้พิพากษา ว่าณเวลานี้เนี่ย ท่านจะตัดสินท่านนั่งบัลลังก์เนี่ย ท่านจะตัดสินและก็มองตาทั้งทนายความทั้งลูกความทั้งโจทก์และจำเลยยังไงกันเนี่ยไม่เข้าใจ ท่านนั่งอยู่ได้ยังไงเมื่อท่านพิพากษาจำคุกแล้วมันไม่ติดคุก ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ประชาชนคนไทยตัวเล็กๆอย่างพวกเราบอกว่าคุกเอาไว้ขังคนจนกับหมาจรจัดอย่างนั้นหรือพี่น้อง มันไม่อยากพูดอะไรอยากจะไปทำนาอยากจะไปปลูกผักอยากจะไปทำกับข้าว ให้กับบรรดาพี่น้องตำรวจเรา ทานอร่อยๆเพราะว่าเห็นบอกว่ามันจะเอาข้าวสิบปีมาให้ เรากินใช่ไหมครับพี่น้อง โอ้ย คือมันแสดงพฤติกรรมอย่างไม่ละอายใจ ว่า มึงจะทำลายหลักฐานช่วยนายมึงจริงๆเหรอ มาใหม่พี่น้อง มันจะเปิดคาสิโน เออ แล้วสุดท้ายไปดูไส้ใน ไอ้เรื่องคาสิโนเนี่ย มันคนที่คิดเนี่ยมันคิดกันมานานแล้วเป็นรัฐบาลทีไรตั้งรัฐบาลทีไร ทุกครั้งจะมีเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาในยามที่หาตังค์ไม่เป็นพี่น้อง มูลค่าคาสิโนเนี่ย มันเป็นมูลค่าเป็นแสนล้านเหมือนกัน และมูลค่านี้เนี่ยไม่ต้องแจกแจงแบ่งปัน อะไรกับคนไทยเลยออกระเบียบกฎหมายเป็นนโยบายเข้าสภายกมือพลึบจัดการได้เลยนักการเมืองกับนักธุรกิจสีเทากลายเป็นสีขาวทันทีครับพี่น้อง ทั้งหมดเนี่ย แปดจุดแปด ล้านล้าน ถ้ามันทำให้ถูกต้องตามกฎหมายครึ่งหนึ่งก็คือการพนันมันจะเป็นสถานที่ฟอกเงินโดยคนที่โกงบ้านกินเมืองอยู่กับพวกนี้ นั่นคือใครครับนักการเมืองขี้ช่อนายทุนสามานและข้าราชการ ที่เป็นลูกน้องพวกนี้ใช่หรือไม่ ที่เรากำลังบอกกับพี่น้องว่า เราต้องปฏิวัติเศรษฐกิจไม่ใช่ปฏิรูปสถาบัน สีส้มเอ้ยหันกลับมาดูใหม่สิ่งที่รังแกประชาชนและต้องทำคือ นักการเมืองโสมมทุนสามานข้าราชการขี้ช่อถ้าเองทำสามกลุ่มนี้ให้มาลายหายไปได้คนไทยเลือกเองหมดครับ ถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิด ของพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะรวมพลังกันสร้างชาติได้ หมอชลน่านเป็นหมอ แต่ไม่เคยรักษาคนไข้เพราะนั่งแต่อยู่ในสภาทำงานแต่นักการเมืองและรับใช้อย่างที่บอกนะครับมันบ่งชี้แล้วว่าเรื่องทักษิณชินวัตรคนของพรรคเพื่อไทยตายเกลี้ยงครับพี่น้องในความศรัทธาของประชาชน สภาพของประเทศไทยมันไปไม่ได้จริงๆกระบวนการยุติธรรมถูกปล้นไปขนาดนี้ต่อเขาเรียกว่าปล้นกันซึ่งหน้า ปล้นกันกลางแดด ปล้นกันกลางเมือง ไอ้พวกสมรู้ร่วมคิดเนี่ยนั่งเป็นใหญ่ในในทำเนียบรัฐบาลและอีกห้าร้อยไม่ถึงห้าร้อยเพราะมันมีฝ่ายค้านเขาไม่ มันก็ฝ่ายค้านมันก็ทำงานไม่เต็มที่ใช่ไหมครับพี่น้อง มันสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดู ยี่สิบห้า มีนาคมนี้เนี่ยสวอภิปราย ไม่ว่าเขาเรียกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่ลงคะแนน ฝ่ายรัฐบาลให้สววันเดียว ลองดูว่าสองร้อยห้าสิบคนสวนะ จะวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะเรื่องกระบวนการยุติธรรมแค่ไหน จะเห็นตัวเห็นตนสวว่าใครสองร้อยห้าสิบมันจะเหลือใครที่รักชาติบ้านเมืองจริงๆ สาม สี่ เมษา ฝ่ายค้าน จะอภิปรายในมาตราเดียวกัน ในกฎหมายเดียวกันก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลโดยไม่ลงประชามติ เราก็จะเห็นว่า ฝ่ายค้านโดยเฉพาะก้าวไกลกับประชาธิปัตย์ ยังทอดสะพานที่จะร่วมรัฐบาลด้วยหรือไม่ นี่ก็เป็นการบทพิสูจน์ว่า ยี่สิบห้า มีนาและ สองสาม นี้เรายังคงพึ่ง รัฐสภาหรือในระบอบอำนาจที่เป็นอธิปไตยของประชาชนที่มอบให้กับบรรดานักการเมืองในสภาได้หรือไม่ เพราะทุกครั้งที่ประชาชนลงถนน เหตุมาจากไม่สามารถพึ่งอำนาจตัวเองที่มอบให้กับประชาชนมอบให้กับสสหรือผู้แทนในสภาได้ทั้งสภาล่างคือคือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา อย่ามาอ้างว่าประชาชน ออกมาแล้วทำให้ เศรษฐกิจหรือทำให้สังคมไทยเสียหายวุ่นวาย ก็บอกแล้วไงลงคะแนนให้ไปเป็นสสคือผู้แทนประชาชนไม่ใช่นายประชาชน แล้วมึงไปรับใช้นักโทษเนี่ย มันไว้ใจกันได้ไหม ถ้าเล่นไม่เต็มบทสสในสภาทั้งก้าวไกลประชาธิปัตย์สสฝ่ายค้านเล่นไม่เต็มที่โดยเฉพาะประเด็น ปล้นกระบวนการยุติธรรมแล้วปล่อยให้รัฐบาลอุ้มสมสมรู้ร่วมคิดปล้นอำนาจของประชาชนคืออำนาจกระบวนการยุติธรรมที่เป็นอำนาจเดียวที่ทำให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุข คุณปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไปนั่นหมายความว่า ฝ่ายค้าน และสสในสภาที่เป็นรัฐบาลพึ่งไม่ได้แล้วใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้ากฎหมายของในประเทศนั้น ไม่สามารถบังคับใช้กับประชาชนได้หรือบังคับใช้ได้เฉพาะคนจนและหมาจรจัดปล่อยให้คนที่มีอำนาจแล้วก็มีเงิน หลุดรอดจากกระบวนการยุติธรรมได้แม้คำสั่งคำพิพากษาภายใต้องค์พระมหากษัตริย์ประเทศนี้ก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่โจทย์ใหญ่ของประเทศก็คือว่า ประชาชนไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ลูกหลานเราไม่สามารถมีที่ยืนที่มีความสุขได้ในประเทศนี้ถ้าการเมืองยังเป็นอย่างนี้อยู่ครับพี่น้องครับ มุ่งไปสู่การปฏิรูป กระบวนการยุติธรรม แล้วไปธงที่สอง คือการปฏิรูปประเทศไทยขอบคุณครับพี่น้องครับ